ตัวเล็กนะครับตัวผู้เสียงเล็ก เสียงเล็กตามตัวเลยนะครับ ตัวนี้มี2ตัวนะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่แต่ก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับ นะครับก็มาฟังเสียงนกเขานกป่านะครับเสียงน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นนก ลูกป้อนนะครับลูกป้อนป่านะครับ ตัวนี้เสียงน้อยนะครับ หางหักเพราะว่า ตอนนั้นแรกอยู่กรงเหล็กนะครับหางหักผมก็เลยถอนออกนะครับ ถอนออกเพื่อจะให้เกิดขนหางใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นนกที่ตัวเล็กนะครับเป็นตัวผู้นะครับตัวเล็กครับตัวนี้ ตัวเล็กนะครับตัวผู้เสียงเล็ก เสียงเล็กตามตัวเลยนะครับ ตัวนี้มี2ตัวนะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่แต่ก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับตัวผู้ทั้งคู่นะครับ รังเดียวกันแต่ว่าเป็นตัวผู้ทั้งสองนะครับ เป็นนกที่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กมากตัวนี้เสียงก็ เสียงเล็กนะครับตัวเล็กเสียงเล็ก เริ่มจะเล่นคนแล้วนะครับตัวนี้ นกขวบกว่าๆนะครับ ตัวเล็กเสียงเล็ก ทุกตัวถ้าตัวไหนหางหักนะครับผมจะถอดออก ถอดออกจะเกิดใหม่ก็จะสวยกว่าเดิมนะครับ ผมก็จะสลับย้ายกรงกลับไปกลับมาหลายๆตัวหลายๆที่นะครับ ตอนนี้ก็ให้มาดูนกตัวเล็กนะครับนกตัวเล็กเสียงเล็กนะครับ